สวัสดีครับ วันนี้ เดอะแก๊งค์วาไรตี้ พาทุกคนมาอยู่ที่วัดหนองไผ่ ตำบลตลุกดู่ อำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เราพาทุกคนมาร่วมกันทำบุญอีกแล้วนะฮะ ที่วัดนี้กำลังสร้าง
ซุ้มประตูวัดซุ้มประตู
ซุ้มประตูวัดนะ ไปได้เกือบครึ่งแล้วนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ ก็เลยได้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับวัดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับหลวงพ่อดำรง อีกฉายาหนึ่งก็คือหลวงปู่ดวงมหาเศรษฐี อ่ะ
ใช่
แค่ฟังชื่อก็ยังอยากจะเข้าไปพูดคุยเข้าไปหาแล้วนะฮะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราพาทุกคนมาที่นี่ นี่จะได้เห็นได้ว่าผมกับเก่งนี่เรามีองค์พญาครุฑเขาเรียกว่าพระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระนารายณ์ทรงครุฑนะฮะ ทางวัดเนี่ยได้สร้างตั้งแต่ประมาณปีหกหนึ่งนะฮะ แล้วที่สำคัญพระเกจิที่มาร่วมกันพิธีปลุกเสกเนี่ยหลายรูปด้วยกัน แต่หนึ่งในนั้นก็คือ
หลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัดจากวัดห้วยด้วน
นี่แขวนอยู่
นี่อันนี้คือแขวนหลวงพ่อพัดนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับหลวงพ่อถึงความเป็นมาของการสร้างองค์พญาครุฑที่เดียวในจังหวัดอุทัยธานี แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้เหลือน้อยแล้ว
ใช่ค่ะ เหลือไม่มากแล้วค่ะ
ใครที่สนใจอยากจะบูชาองค์พญาครุฑให้มาที่วัดหนองไผ่ การได้มาบูชาเนี่ยก็ถือว่าได้ร่วม
อืม
สมทบทุนในการสร้างซุ้มประตูวัด เดี๋ยวเราเข้าไปหาหลวงพ่อกัน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่กับหลวงพ่อแล้วนะ เราอยู่กับหลวงพ่อดำรงกราบนมัสการหลวงพ่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกตามฉายา ก็คือหลวงปู่ดวงเศรษฐี ฉายานี้มายังไงฮะ เล่าให้ฟังหน่อย
เขาตั้งให้เขาชื่ออาจารย์เทพอยู่ที่ดอนเมือง คือเขาเป็นพูดกันง่ายๆก็คือเขาเป็นร่างทรง
อืม
ด้วย
อือฮึ
และทีนี้เขาก็ทำพวกกุมารแจกจ่ายจำหน่าย เลยเขาก็เอาหลวงปู่ไปด้วยไปนั่งปกพุทธาภิเษกแล้วเขาถวายตัวเป็นลูกชายแล้วเขาก็นิมนต์ไปนั่งปกพุทธาภิเษกแล้วเขาก็ตั้งชื่อให้ในการนั่งปกว่าหลวงปู่ดวงเศรษฐี ก็เริ่มต้นตั้งแต่นั้นมาเนี่ยกระทั่งถึงทุกวันนี้
อืม
ที่คนเขาเรียกกันอยู่ทุกวันนี้
หลวงปู่นี่มาอยู่ที่วัดหนองไผ่นี่
มาอยู
กี่พรรษาแล้วค่รับ
ที่นี่ได้สิบสี่พรรษา มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้ ห้าสิบ
มาอยู่นี่อยู่รูปเดียวเลย
ก็มีบ้างพระจำพรรษาก็มีบ้างสององค์สามองค์แต่ว่าเขาก็อยู่ไม่นานนะออกพรรษาแล้วเขาก็ ลาสิกขาไป
พรรษาที่แล้วนี่มีไหมฮะ
ก็มีพรรษาที่แล้วไม่มี
ก็อยู่รูปเดียวเลย
อยู่รูปเดียวตลอดทำรูปเดียววัดกว้างที่สามสิบไร่กับสามงาน
วัดกว้างด้วยไหมฮะเนี่ย โอ้โห ดูแลรูปเดียวเลย
รูปเดียวคนเดียว ทำได้ทุกอย่างไม่มี
เด็กวัดมีไหมฮะ ไม่มี วันหนึ่งนี้ กวาดมั่งถูมั่ง <laughs> รอบวัดโห
ทุกอย่างทำทุกอย่าง
วัดก็มีครบนะฮะมีมีโบสถ์มี
มีโบสถ์มีเมรุมีศาลาธรรมสังเวช
เมรุมี อ๋อ
มีศาลาทำบุญ และมีกุฏิสร้างกุฏิไว้กุฏิหลังยาว
อืม
หกห้อง
ที่ยังขาดก็คือซุ้มวัดใช่ไหมฮะที่
เรื่องยังขาดอยู่ก็คือซุ้มประตูวัด งบประมาณหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท แต่ละ
รวมถึงปัจจุบันนี้สร้างมาแล้วกี่ปีนะ
เนี่ยเพิ่งปีเดียว
อ๋อปีเดียว
เอง
เพิ่งนั่นปีเดียว
ลุล่วงถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมดูแล้ว
ยังยัง
ยังยัง
ยัง ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องฉาบมันต้อง ลาย อะไรทั้งก่อนแล้วต้องติดกระจก
อืม
ทำลายทั้งทั้งต้นอ่ะเสาสองสองด้านนี่คือจะต้องทำลายให้หมดลายหมดแล้วก็ติดกระจกหมดทั้งหมด ทั้งเสาทั้งหน้าบันทั้งอะไรติดกระจกหมด แล้วหน้าบันก็ข้างนอกก็จะทำเป็นนารายณ์ทรงครุฑ ตามที่เราได้สร้าง
อืม
นารายณ์ทรงครุฑขึ้นมา
นี่นะครับทุกคน ที่ที่เราพามาทุกคนมาวันนี้ก็เพื่อนี้เลยสิ่งนี้เลยนะฮะ เราก็ไม่รู้นะว่าที่ไหนมีเช่าเราก็รู้ว่ามีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมฮะ
ที่นี่ที่เดียวไม่มีนารายณ์ทรงครุฑนะ ที่นี่ที่เดียวแต่ถ้าหากว่าพญาครุฑ
อืม
จะมีที่ วัดพระบรมธาตุ นครศรีธรรมราชแล้วก็วัดคุธารามอยุธยา เนี่ยครับ
อืม
แต่นารายณ์ทรงครุฑจะมีเฉพาะที่วัดหนองไผ่จังหวัดอุทัยธานีที่นี้ที่เดียว
นี่นะฮะ
ใครจะไปหาที่อื่นไม่มี จะไปแอบอ้างว่าเป็นของวัดหนองไผ่ไม่มีแล้วการสร้างนี้คนสร้าง เขาก็คือว่าต้องการลงทุนให้ในการก่อสร้างซุ้มประตูเข้าวัด
อืม
เขาก็เลยทำไอ้นี้ให้ขึ้นมาเพื่อว่าหลวงพ่อหลวงปู่จะได้เอาปัจจัยส่วนนี้รวมไปสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัด อย่างที่ พวกเรามาเราได้เห็นกันเนี่ยคือสร้าง
ปัจจัยทั้งหมด
สร้างไว้ให้เห็นปัจจัยทั้งหมดก็คือว่าอยู่ในการสร้างซุ้มประตูนี้ทั้งหมด
ก็ ลง นี่สร้างมาปี
ปีหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
นะฮะแล้วได้ข่าวว่าวัน พุทธาภิเษก
วันพุทธาภิเษกก็มีพระเดชพระคุณหลวงปู่พัดปุญญกามโมวัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วน
อืมวัดห้วยด้วนมาร่วมพิธีพิธีด้วย
ที่ที่นี่ด้วย แล้วก็หลวงพ่อ สะอาดวัดเขาแก้ว แล้วก็อาจารย์นพวรรณจากอยุธยาแล้วก็หลวงตาน้อยจากศรีสะเกษอำเภอขุนหาญ
อืม
แล้วก็จากชัยนาทก็จำไม่ได้หลายองค์ทั้งหมดสิบกว่ารูปอะ สิบสองรูป
คือตอนนี้ก็ยังพอมีให้บูชาที่นี่
พอมีให้บูชาอยู่
นะครับ
แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่
แต่ก็เหลือน้อย
เหลือน้อยแล้วก็
เหลือน้อย
หลวงปู่บอกว่าคือถ้าหมดรุ่นนี้แล้วเนี่ย ไม่สร้างแล้วใช่ไหมครับ
ไม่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 ทำแล้ว
ไม่มีแล้วก็คือมีเท่าที่ที่เห็นเท่าที่เหลือ
ทำทำอย่างอื่นต่อ
ทำอย่างอื่นนะหลายคนที่ยังไม่มีบูชานะครับ ตอนนี้ที่วัดนี่เหลือไม่เยอะนะไม่เยอะจริงๆแล้วราคาเนี่ย เชิญทุกคนบูชาได้เลยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู องค์นี้ เป็นองค์ครุฑงานละเอียดสวยงามมาก
ละเอียดยิบ <laughs> เขาเรียกงานละเอียดยิบ
ละเอียด จนถึงขั้น กรงเล็บขององค์ครุฑเลย
สวยสง่ามากค่ะ
องค์นี้ก็แค่สามร้อยบาทใช่ไหมฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะหลวงปู่พอจำราคาได้บ้างไหมครับ องค์นี้องค์นี้เป็น เนื้อ
ลงลงยาไม่ใช่เหรอ
ลงยาเนาะ องค์นี้เท่าไหร่จำได้ไหมครับ
เก้าร้อยใช่ไหม
องค์นี้
เก้าร้อย
เก้าร้อยแล้วก็ อ่ะแบบที่ตั้งรถตั้งหน้ารถก็มีเนี่ยองค์เนี้ยสวยมาก
พันร้อยค่ะ
พันร้อย
ราคาอยู่ที่ก็องค์นี้เหลือแค่ สอง
สามปะ
สองหรือสาม
สาม
สองหรือสามเองนะ
สี่หรือสี่
สี่สี่
สี่เหลือสี่องค์เองนะสำหรับคนอุทัยนะถ้าเกิด มาที่วัดเข้าโทรเข้ามาหาได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้อุ๊ย
เสมอปัจจัยเล็กๆน้อยๆ เนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับงานที่เขาออกมา
ใช่
งานสวยมาก
งานที่งาน
งานสวยละเอียด
มันไม่ใช่
ที่เขาออก
ด้วย
ราคาเท่านี้เราเราเราเห็นแล้วอะ
มานี่มัน มันละ ละเอียดอ่อน
ต้องมาเอง
แล้วตอนนี้คนที่ถ้าถ้าอยากสมมติใครที่เห็นคลิปนี้ก็ต้อง โทรมาหาเนาะหรือไม่ก็มาหา
โทรมาหาได้
หาหลวงปู่ที่วัด
พี่เจี๊ยบก็บูชามาแล้วนานรุ่นแรกก่อนก่อน
บูชาแล้ว ก็หลังจากที่เรามารู้จักกับทางหลวงปู่นะผมก็คล้องแล้วก็รู้สึก มันก็มีสิ่งที่มันเปลี่ยนไปในชีวิตแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างเราล่ะ
ของเก่งก็จะเป็นเรื่อง
รุ่นนี้รุ่นนี้คือ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะของของเก่งจะเป็นองค์องค์สำหรับผู้หญิง
ของเล็ก ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ค่ะ ขายใช่ไหม
จะเป็นพวกค้าขายค่ะรู้สึกได้ว่าแบบอืมเหมือน
ที่เรารู้สึกได้ใช่ไหม
ค้าขายดีขึ้นนะ
อ่า แต่ด้วยด้วยความที่เป็นองค์พญาครุฑเนี่ยตามตามตามความเชื่อหรืออะไรเนี่ย
ตามตำรา
ส่วนใหญ่เขาก็จะสำหรับ ข้าราชการ ที่มีตำแหน่งหน้าที่ยศการงานเนี่ย บูชาเพื่อเสริมบารมีตัวเองเขาบอกอย่างนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าอย่างเราเนี่ยไม่ใช่ข้าราชการหรืออะไรบูชาไม่ได้ เขามีวิธีบูชาหลากหลายต่างกัน
บูชาได้ทุกคนเนี่ยแต่ว่า
แล้วแต่แต่ละคน
แต่พวกข้าราชการเนี่ยมันเหมาะเหมาะ
เขาจะ มันเหมาะกับเขา
เหมาะมากเหมาะกับพวกข้าราชการครูพวกข้าราชการตำร่วจทหาร
คือมันจะเสริม ใช
ที่รับราชการเนี่ยเหมาะ
ใช่ยิ่ง
เหมาะมาก
คล้ายๆเสริมบารมีความน่าเกรงขามความน่าเชื่อถือ
เสริมบารมีให้ตัวเรา อืม เป็นพลังมหาอำนาจ
งานดีคุณจะสวยมากขึ้นกับตัวเอง
แต่ไม่ใช่ว่าอย่างเราบูชาไม่ได้นะเออ
บูชาได้ทุกคน
บูชาได้
บูชาได้ทุกคน เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราอ่ะเราเจอครุฑอยู่ทุกวัน ในแบงค์เราก็มีครุฑ <laughs> ตราประทับต่างๆในเราก็มีครุฑหลายคน และหลายคนก็มีความเชื่อว่า
มันก็ ป้องกันคุณไสยนะ
ใช่
ใช่
หลายคนมีความเชื่อเรื่อง สายยานของตัวเองด้วย บางคนบอกว่าบางคนเป็นพญานาคแล้วบูชาครุฑไม่ได้ อันนี้ไม่จริง ผมไปผมก็ไปตอนแรกก็เชื่อแบบนี้ แต่ได้ไปดูจากข้อมูลต่างๆมาแล้ว เขาบอกว่าบูชาด้วยกันได้ คุณเป็นสายครุฑก็บูชานาคได้ เพราะว่าเขาเหมือนจะก็ก็มีการเกื้อกูลกัน
นั้นอยู่ที่ในใจเรามากกว่าอยู่ที่ใจเราศรัทธาเลื่อมใสมากกว่าอะไรก็ได้ที่เราจะยึดเหนี่ยวไม่ว่าจะเป็นพญานาคไม่ว่าจะเป็นพญาครุฑ อะไรก็แล้วแต่เล็บครุฑ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่มันอยู่ที่ใจของเรา ใจของเรามีใจศรัทธามีความเลื่อมใส มีความเคารพนบนอบได้ทั้งหมด
เอาละครับทุกคนนะฮะตอนนี้ ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะ มันมีเหลือไม่เยอะนะครับ สนใจเข้ามาบูชาคุณมาเห็นชิ้นงานก่อน สวย เนี่ยอย่างเช่นองค์เนี้ย เหลือแค่สององค์นะ
สองค่ะ
ใช่เหลือสอง
เขาเรียกว่าเป็น เนื้อเงินลงยาราชาวดี เนี่ย องค์อุ๊ยองค์ครุฑอยู่เนี่ยคุณจะได้พร้อมตลับไปด้วย บูชา สองพันห้าร้อย เนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลือแค่นี้นะ ทั้งจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกว่า หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนมาด้วย
เกจิดังด้วย
โอ้ไม่ใช่ของเล่นๆแน่นอน แล้วอย่างองค์นี้ก็ วางหน้ารถ
ตั้งตั้งหน้ารถ
เหลือสี่ค่ะ
เหลือสี่แล้วก็จะมีเนี่ย องค์ทอง
เยอะ
มากมายนะครับ
คือเราอยากให้มาดูด้วยตัวเองมากกว่า
ใช่ใช่
มาดูมาดูชิ้นงานเขาว่าสวยงามขนาดไหน
เพราะถ้าไม่มาด้วยตัวเองก็ไม่ได้ค่ะไม่มีใครทำให้
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าไม่มาด้วยตัวเองก็ไม่ได้ เพราะว่าหลวงปู่เขาก็ไม่ได้เปิดบัญชีอะไรไว้
ถ้าหลวงปู่ ไม่ได้เปิดเป็นบัญชีไว้นะครับ เพราะว่าท่านอยู่รูปเดียวด้วย ก็กลัวจะมีปัญหาตามมา
อืม ใช่ใช่
ใครที่อยากจะบูชามาฮะ วัดหนองไผ่ตลุก
ไม่ไกลไม่ไกล
ตลุกดูทับทันนี่เอง คุณเปิด จี พี เอส มาก็ได้ วัดหนองไผ่ หรือว่ามาทางวันนี้เราก็มาทาง มาหนองฉาง มาตลุกดู มาตรงแยกวังเตย แล้วก็เข้ามาทางหมู่บ้านเพชรกาฬสินธุ์
ใช่ เพชรกาฬสินธุ์
ไม่กี่กิโลเองฮะ แล้วก็ถึงวัดหนองไผ่แล้ว อ่ะ เดี๋ยววันนี้ ก็ต้อง กราบลา
บอกบอกบอกเบอร์โทรศัพท์
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวเราขึ้น
ของหลวงปู่
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้มาติดต่อกับหลวงปู่ได้เลยนะครับ วันนี้ The Gang Variety ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเล็กๆของพวกเราด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปทำบุญ พาไปเที่ยวที่ไหน ก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวต้องกราบลาหลวงปู่แล้วก็ลาทุกคนไปด้วย ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโควิดนะครับ แล้วก็ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัว แล้ว เห็นไหมพอกูพูดเยอะแล้วก็ไปไม่ได้จบไม่ลง
ก็ได้นี่ ก็ได้ไง
อืม
ดูแลครอบครัวแล้วอ่ะ ดูแลใครอีก
ไม่ต้องละ
ดูแลข้างบ้าน ดูแลทุกคน
อ่ะ
ไม่ต้องละเอาละครับทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ แล้วก็